ใส่ได้นะ
บนหัวบนหัว
บันไดบนหัวตัว
ลงมาละลงมาละลงมาละ พลิกได้ ต่อไปตัวนึง
โอ้โห timing ก่อน How is that ลักโอ้ยี่ไฟเข้าหัวกู
มอนตี้ ข้างบนแบบตัวไหนก็เลย
แล้วต่างห้องน้ำนี่ล่ะ
ดีฟิวดับ โอ้
เฮ้ยเฮียนี่พีไฟกูกันไป
ก็แท็บเต้นปืนพกก็แท็บ
โอ้ยยี่ไฟเข้าหัว โซลักกี้โบ
ก็เล่นได้ ต้นบนถอย
เหลือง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 
Yellow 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 หน้าตู้น้ำ
defuse drop อ่ะพี่
หน้าตู้น้ำ
โอ้ทามี่
ผมก็สตรีมให้ผมนะครับพี่บวยครับอุ้ย ฟันเอา
โดนที
โอ้
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวด้วย
พี่ก็สตรีมหน่อย
เราสตาร์ทดีเนี่ย
สวยไป แล้วเคซี่มันตายละ โวยเลยสัส แล้วกูเอาให้ไงไป
What โอ้ยเฮียกูเลิกเล่นแล้วไอ้สัตว์จบตอนเนี้ย
ที่มี หรือว่าห้อยไว้
นอกใครเยอะนอกใครเยอะ
ห้อยห้อย
โอ้ ว้า
ต้องห้อยตาย
นอกใครนอกใคร ไปฮิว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 
ได้มีไหมนะวะ
ไปไปไป
เมนะ แฮกกล้องในที่
เพราะว่าตาย
ตัวใหม่โกงอ่ะเหี้ยจริงๆนะเว้ยโซลิดอ่ะ
น่าจะยังอยู่
กลัวมันจะปีนขึ้นมาอาโม
เอาเหล็กตาย
ตายละ มันห้อยมันห้อย แปะได้ไหม แปะกลางได้เลยนะมี EMP
ผมขึ้นมาแล้วนะ
กูโยนนะกูบอกก่อน
เอาโยนทำไมอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เหี้ยแล้วเนี่ย
อุ้ย
โอ้ย
เอาให้หมดไปกูไม่เล่นแล้วป่ะคุณ ไม่ต้องเล่นนะกูบอกเลย คุณรู้ป่ะเนี่ย
โอ้ คนละเม็ด
ตัวท้ายอยู่ด้านหน้า
bro
ตัวท้ายอยู่บนรูปอะล่าสุดได้ยินเสียง
โอ้
เจ็บตัวหนึ่ง
มันเล่นโดนเข้ามาไหมไป มันเห็น
เจ็บเจ็บ ตาย ถ้าตายไปนะ
มีเจ็บตัวหนึ่ง
ยัดกู
ยัดมือแล้ว
อาโมเยอะอาโมเยอะมากอาโมเข้าอีกเยอะมีเยอะ
drop ไป drop ไปได้ปะ
เจ็บเจ็บเจ็บ ไม่ได้ไม่ได้โซเฟียเจ็บมาก สวย
มีอีกผมว่า
หมดเลย
ขวาดีให้บวย
ใช่ขอเอาดี
ไม่รู้ดูข้างหน้าอยู่ที่ดีไหม สองบาร์สองตัวบาร์สองตัวดัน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 เต้น
ไอ้เหี้ย
หน้าเราเทรดหน้าเราเทรดหน้าเราเทรด ซ้าย
เอาขวา
บันไดบันไดบันไดหลังบันไดหลังเอาเปล่า
เฮ้ยไปได้ขาวไปได้ขาว
ไม่ได้ไม่เหรอ
ไม่แค่ defuse drop
มีกล้องไหนดิ
เฮ้ย
กี่โมงแล้วกี่โมงแล้วพี่บอยกี่โมงแล้ว
ดูมุมวงดูมุมเกอ
เที่ยงคืน15 นาทีแล้ว
กูจะลงกูจะลง
เอาบูให้ได้ปะ
หิวก่อนคุณเจซี ต้องช่วยพี่เจซีคอร์สคนหนึ่ง จะดันพี่เจซี ดันแล้วดันแล้วดันแล้วบูลงแล้วนี่
ซ้
ายซ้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 าย ซ้ายสองตัว อยู่กับกูอยู่กับกูตัวท้ายอยู่ที่กูลึกโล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 
โอ้ my god dude
ไม่รู้ดิทำอะไรวะน่ะ
มองไม่เห็นมาเลย
มันพีไฟใส่พี่แล้วก็
ไม่เห็นหรอกเพราะว่าสโคปพี่
MP ไม่ตก
โอ้
โห
โอ้สวย
ตายตาย ใช่เอราตาย บอยดูโดนให้ดู เฮ้ยหลัง
โดน
คิงดูกล้องบูดิคิงดูกล้องบูดิ
อะไรตาย
ตายตายตาย
ตายทำไม
มีเมษาไม่ทันกับยัง
The defuser is no longer in your possession.
เมษาตายยัง
ซ้ายตัวหนึ่งไม่เหลือซ้าย
ในซ้ายก็เปียโนในซ้ายก็เปียโนครบแล้ว
ที่ไหนวะห้าบอกไม่อยู่เป็นรุ่นตัวเป็นรุ่นตัวเป็นรุ่นตัว
10 seconds remaining. The defuser is now secure. 5 seconds remaining. You have dropped the defuser.
สวย
โอ้โห
Operator standing.
สวย
Op 4 eliminated.
ถ้ามันวิ่งออกไปมันชนะแล้วนั่นน่ะ
มันไม่ยอมวิ่งออกไปอ่ะ
เสียงยูเมนอ่ะเสียงยูเมนอ่ะ
โดนกูได้โดนสองลำ
เจ็บหนึ่งทวิตเหลือครึ่งหนึ่งเหลือ25เหลือ25อยู่อโมลี่ทวิต ลงมาหนึ่งเหลือตัวท้ายตัวท้าย
โอ้ โอ้กูไปแพ็คโคตรแม่นโอ้ my god
เจ้าหลัง
เจ้าหลังเลย
หลังยังเจาะไม่ได้อาจจะไม่อยู่ อาจจะไม่อยู่บู มันมีมิวอ่ะ เงี้ยว
ไม่ตาย
อาจจะกล้าไอ้เหี้ย
พี่มิวดันเมย์ได้ปะมันได้ตามตัวอะไรเมย์ให้เพื่อนตอนจอดได้อะ
ไม่ได้ไม่ได้
เจอปีกว่า มันเป็นมุมมองเห็นนั่น เล่นเท้าเขายาก
เมนยังอยู่ปะวะไอ้เหี้ย
มันล็อกฝั่งนี้3ตัวพี่ มันมีมิวอยู่กลางเจาะ
เมย์หนึ่งตัวห้องเล็กหนึ่งตัว ตาย
แป๊บนึงนะชิวชิว
ไหวซ้ายบูซ้ายบู ซ้ายไว้
ว้าว
แพนอยู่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  ล็อกให้หน่อยล็อกให้หน่อยแพนอยู่ โดนเช็คซีซี ทะเลอยู่เว้น
แต่หนึ่ง
เฮ้ยไอ้เหี้ยมีรถเหตุเว้นด้วยเหรอ
ไม่รู้
ทะเลอยู่เว้นมันเหนียนเดอร์กล่องนอกซีซีมันไม่ยิง
เขาตายอยู่ไหนอะแปลกไหนอะ
นายตีมั้ง
น่าจะ
ปิงให้หน่อยได้ปะ
ไอ้เสียงในออฟฟิศเสียงในออฟฟิศระวังออฟฟิศ
เนี่ยเสียงตรงนี้มั้ง
ฮะ
Op 4 has placed the defuser near a bomb.
แล้วใคร
เอาเหรอ
เฮ้ย
One op 4 remaining.
ดึงกูก่อนดึงกูก่อนมาสิ
ทุกเพื่อน
ใช่ปะใช่ปะ
รอดันพร้อมกัน3ตัว มาดึงกูไม่อยู่อะครับ โอเคเดี๋ยวกูไปตายให้ก่อนนะ3 2 1ไป เฮ้ยมันนอนอยู่
ล้มล้มล้ม
ไป
เร็ว
Op 4 has located a bomb.
ตัวแตกหมด
หัวร้อนหน่อยเฮีย
เข้าแล้วหน้าซ้ายแล้ว เปียโนเปียโน หน้าโล่ โหหน้าต่างใหญ่ตัวนึง แม็กเบียด
ห้องน้ำไม่เยอะ
หน้าต่างใหญ่กับเจนายมั้ง แม็กเบียดหน้าต่างใหญ่อะยังโหดอยู่เลย
ไม่
แม็กเบียดล็อกหน้าวอล เจนาย โลตัวเจนายโล หน้าต่างใหญ่ซ้ายมือไว้ยิงได้ยิงได้ยิงได้ สวย
เจนาย
นาย นอกหน้าต่างเจนาย นั่นแหละ
ถ้าพี่บวยพี่ปอยผมพี่หญิงก็
เหลือง
เหี้ยมองไม่เห็น
กับหลังบอม ไอ้ใส่แล้วไม่มีลมแล้วเว้ยไอ้วิ่งไม่มี เข้าได้เข้าได้ด็อกด็อกอยู่ปิง เอาเวตัวนึงด็อกไปหาด็อกไปหาแล้วไซอยู่ตรงไหนแล้วไซด็อก
Break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't
So let me break it all down for you.
I ain't never giving up, I ain't never
You know I'm taking that.